สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า เขาจะทำอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์ณเวลานี้ เขาจะทำอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์ณเวลานี้ จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า เขาจะทำอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์ณเวลานี้ เขาจะทำอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์ณเวลานี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคิดจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สี่เหรียญ สี่ดาบ สิบไม้เท้า พลังงานความรักในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ เป็นพลังงานความรักที่ต้องใช้ความอดทน อยู่ภายใต้ความสงบนิ่ง คุณจะตัดออกจากความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ คุณอยากจะหยุดความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงของการอดกลั้นอดทน และรอคอยค่ะหกไม้เท้า The World แต่เร็วๆนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะมีการ take action มีการปรับเปลี่ยนโลกทัศน์ในความคิดของเขานะคะ ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆ ให้คุณได้มีความสุข ให้คุณได้มีโอกาสได้เฉลิมฉลองความรักที่จะสมบูรณ์แบบ ความสัมพันธ์ที่จะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะมีการแพ็คกระเป๋าเดินทางเข้ามาหาคุณ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะอยู่ไกลจากคุณ เป็นคนที่ คุณเองต้องใช้ความอดทนในการรอคอยให้เขาเข้ามาหา หรือว่ารอคอยให้เขาติดต่อกลับมานะคะ อาจจะเป็นความแตกต่างทางด้านวัยวุฒิ คุณวุฒิ เชื้อชาติศาสนา หรือว่าวัฒนธรรมก็ได้นะคะ และเร็วๆนี้เขาจะทำความสัมพันธ์นั้นให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น เขาจะทำความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ให้คุณมีความสดชื่น ให้คุณมีจิตใจที่แจ่มใส ให้คุณมีความสุขมากที่สุดค่ะ เรามาดูกันนะคะ การที่เขานิ่งไปหรือว่าการที่เขาทำให้คุณต้องรอ หรือว่าต้องอยู่ความอดทนภายใต้ความสงบนิ่งนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น เรามารับชมรับฟังกันนะคะ ได้ไพ่คนกำลังยกมือยอมแพ้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะถอดใจในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่เร็วๆนี้นะคะ ความสัมพันธ์นั้นจะเป็นด้านตรงข้ามค่ะ ความสัมพันธ์จะมีความพัฒนามากยิ่งขึ้น และคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ไพ่รูปคนสองคนอยู่ภายใต้ร่มเงาพายุฝนนะคะ อุปสรรคต่างๆที่ผ่านมานะคะ จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ ฟ้าหลังฝนจะนำสิ่งดีๆ จะนำสิ่งสวยงามกลับเข้ามาหาคุณนะคะ ได้ไพ่รูปคนกำลังใช้สมองครุ่นคิด มีสิ่งผูกมัดอยู่บนศีรษะนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นกำลังครุ่นคิดหาวิธีการเป็นอย่างมากที่จะทำให้คุณมีความสุข และจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีความงอกเงยมากยิ่งขึ้นค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายเรามาดูกันเลยนะคะ ได้ไพ่รูปคนกำลังอาบน้ำแต่ภายใต้การอาบน้ำนั้นมีความเจ็บปวดแฝงอยู่นะคะ คุณไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ ความเจ็บปวด ความรอคอย ความอดทนจะถูกชำระล้างไปให้หมดสิ้น ต่อไปนี้ไปคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์ รูปก็อดซิลล่ากำลัง ทำลายบางสิ่งบางอย่างนะคะ รูปแบตเตอรี่ รูปท้องทุ่งนาที่เต็มไปด้วยภูเขาและพระอาทิตย์นะคะ รูปลูกคริสต์และรูปกระต่ายค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะทำความสัมพันธ์นี้ให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอย่าเพิ่งเป็นกระต่ายตื่นตูมไปค่ะ และคุณอย่าเพิ่งวิตกกังวลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณวาดฝันไว้จะถูกทำลายลงนะคะ เหตุการณ์จะปรับเปลี่ยนให้ทุกอย่างดีขึ้นค่ะ เขาจะเข้ามาเติมพลังงานรักให้คุณนะคะ เขาใช้เวลาครุ่นคิดตลอดเวลาค่ะ การที่เขาเงียบหรือนิ่งไปนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเองกำลังก่อร่างสร้างตัวกำลังสร้างหลักฐานมั่นคง ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ เพื่อที่จะนำมามอบให้กับคุณนะคะ และเร็วๆนี้เขาหรือเธอคนนั้นก็จะมีการวางแผนติดต่อหรือว่า สื่อสารให้คุณได้ทราบ หรือมีการ take action มากยิ่งขึ้น คุณเตรียมรับพลังงานรัก พลังงานแห่งความคิดถึงจากเขาหรือเธอคนนั้นได้เลยนะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภ ราศีเมษ ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีกัน หรือว่าราศีตุลก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร K A X T P H I U J และก็ L ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เขาจะทำอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์ณเวลานี้ เขาจะทำอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์ณเวลานี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือตัวคนนั้นคิดจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ สามดาบ ห้าดาบ แปดดาบ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานความรักของคุณนะคะ เป็นพลังงานความรักที่ต้องมีกรอบของความเจ็บปวดปิดกั้นไว้นะคะ คุณไม่สามารถจะหลุดพ้นออกมาจากสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ มีการทะเลาะกัน มีการคิดเห็นไม่ลงรอยกัน อาจจะเป็นมาจากบุคคลที่สาม หรือว่าเป็นความคิดที่อยู่ลึกๆภายในจิตใจที่ไม่สามารถลงรอยกันได้นะคะ The Empress ราชาถือถ้วย แต่เร็วๆนี้เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่เขารักมากที่สุด คนที่เขาจะสร้างคอมมิตเมนต์ จะสร้างรักที่มั่นคงให้นะคะ หัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ เขาจะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตค่ะ พร้อมที่จะนำสิ่งดีๆ พร้อมที่จะนำความรักดีๆ มามอบให้กับคุณนะคะ เขาจะสานสัมพันธ์ต่อในครั้งนี้ให้เป็นไปในทิศทางที่มีแต่ความสุข ทิศทางที่มีแต่ความชัดเจน เขามองคุณเหมือนเป็นคนที่เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูก หรือว่าเป็นคนที่เขาจะใช้ชีวิตคู่ร่วมด้วยนะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านความสวยความงาม หรือไม่ก็ทางด้านอาหารเสริม หรือว่ามีธุรกิจเกี่ยวกับกิจการที่เป็นเกี่ยวกับอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีทักษะในการพูดในการโน้มน้าวจิตใจ เช่นโค้ชหรือว่าครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะเรามารับชมรับฟังกันนะคะ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีความเจ็บปวด มีความทุกข์แฝงอยู่ เขาหรือเธอคนนั้น จะมีความรู้สึกจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้บ้าง มารับชมรับฟังกันนะคะไพ่รูปคนกำลังมีความสุขกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะคะ อาจจะเป็นการตั้งครรภ์อาจจะเป็นการเริ่มกิจการใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นการสมหวังในสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นจะทำให้ทุกอย่างที่คุณหวังไว้ ที่คุณฝันไว้ ที่คุณคิดไว้เป็นความจริงค่ะได้รูปคนกำลังถามทางนะคะ ช่วงระยะเวลานี้เขาอาจจะสับสน อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้เขาต้องคิดมาก ต้องวิตกกังวลมากมายเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาจะพยายามหาช่องทาง ลู่ทางเพื่อสะสางปัญหาต่างๆ แล้วรีบเดินทาง แล้วรีบติดต่อกลับเข้ามาหาคุณนะคะได้ไพ่รูปคนกำลังมีทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์มากมายค่ะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะทำให้คุณมีอสังหาริมทรัพย์เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอเพียงแต่รอว่าเขาคลี่คลายปัญหาต่างๆให้จบสิ้น เขาจะทำให้คุณได้อย่างแน่นอนค่ะ ได้รูปคนกำลังดีใจในการเดินทางนะคะ เขาจะรีบเดินทางติดต่อกลับเข้ามาหาคุณโดยด่วนที่สุดนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายเรามารับชมรับฟังกันนะคะ ได้ไพ่รูปผู้ชายกับผู้หญิงกำลังขี่คอกันอย่างมีความสุขนะคะ เขาจะมาสนับสนุนคุณและทำให้คุณมีความสุขตลอดเวลาค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปนาฬิกา รูปรถถัง รูปลูกโลก รูปช้าง และรูปจักรวาลดวงดาวนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะใช้เวลาในการคลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะ อาจต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก และความอดทนเป็นอย่างมากในการที่จะสะสางปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ และเขาจะใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ หรือไม่ก็จากคนที่มีความรู้ความสามารถเพื่อเข้ามาช่วยคลี่คลายปัญหา และเมื่อเขาแก้ปัญหาเสร็จทำทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เขาจะนำสิ่งดีๆ จะนำ ความสุขดีๆ มามอบให้กับคุณค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีกุม หรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร T E R A N D H M C แล้วก็ O ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เขาจะทำอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์ณเวลานี้ เขาจะทำอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์ณเวลานี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคิดจะทำอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์เวลานี้ และเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ สองดาบ แฮงแมน เก้าดาบ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานความรักระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเป็นพลังงานความรักที่ยังมีความสับสน มีความหวาดกลัวที่จะถูกผูกมัด หรือไม่ก็ยังลังเลไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ จะให้พัฒนาต่อไปเป็นคอมมิตเมนต์ หรือว่าจะหยุดกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะมีตัวเลือกมากมายทำให้ความสัมพันธ์นั้นยังไม่สามารถตัดสิน หรือว่ายังไม่สามารถจบลงได้กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ The Emperor หนึ่งดาบ ณ ระยะเวลานี้ เขาตัดสินใจที่จะทำความสัมพันธ์นั้นให้มีความชัดเจน ความสัมพันธ์นั้นให้เป็นคอมมิตเมนต์กับคุณค่ะ เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ตัดสิ่งที่ว้าวุ่นใจ ตัดสิ่งที่ทำให้เขาวิตกกังวล เขาจะทำความสัมพันธ์นี้ให้มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น จะทำให้คุณมีความสุข และมุ่งมั่นจะยอมปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อทำให้คุณมีความสุขค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ หลังจากที่จะทำทุกอย่างให้มีความสมบูรณ์ ทำทุกอย่างให้มีความมั่นคง และทำทุกอย่างให้มีความชัดเจนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ความรู้สึกของเขากับคุณหรือเธอคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันค่ะ ได้รูปหัวใจถูกไขกุญแจนะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในจิตใจระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะถูกคลี่คลายจะถูกแก้ไขปัญหาเหมือนกับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำให้สิ่งดีๆ สิ่งที่มีความสุข สิ่งที่มีความมั่นคงเข้ามาหาคุณนะคะ ได้รูปผู้หญิงกำลังยื่นช่อดอกกุหลาบนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีตัวเลือกหลายตัวเลือกให้เขาเลือกมากมาย หรือว่าให้คุณเลือกมากมายนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นั้นยังไม่มีความชัดเจน ยังไม่สามารถที่จะเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้ แต่เร็วๆนี้เขาหรือเธอหรือคุณจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ได้รูปกาต้มน้ำร้อนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอารมณ์ขุ่นมัว อารมณ์ร้อน หรือว่าความไม่พึงพอใจกับความสัมพันธ์จะหมดลงอย่างสิ้นเชิงค่ะ นับจากนี้ต่อไปเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคง ให้มีความชัดเจนนะคะ ได้ไพ่รูปเงินนะคะ ความร่ำรวยความสมบูรณ์แบบทางฐานะการเงินการงานจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ และ และไพ่ใบสุดท้ายเรามารับชมรับฟังกันนะคะ ได้ไพ่รูปเงินกำลังลอยลงมานะคะ โชคลาภทางด้านการเงินจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ หลังจากที่เขาหรือเธอคนนั้น พัฒนาความสัมพันธ์และจะเป็นพลังงานดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาคุณนะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปพีระมิด รูปคนกำลังตกอับขอทาน รูปกุญแจหัวใจถูกเปิดออกนะคะ รูปคลีโอพัตรา และรูปคนกำลังขุดก่อร่างสร้างบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ให้มีความมั่นคง ให้มีความยั่งยืน ให้เป็นรักที่จริงใจกับคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนา ต่างภาษา ซึ่งมีความแตกต่างกับคุณก็ได้ค่ะ แต่เขาจะเปิดหัวใจ แก้ไข ปรับปรุง และตัดสินใจเลือกคุณเข้ามาเป็นคู่ชีวิต เข้ามาเป็นคู่ครองนะคะ เขากำลังก่อร่างสร้างตัวทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณค่ะ และจะไม่ทำให้คุณตกอับหรือว่ามีความยากลำบากเป็นอันขาดค่ะ เขาจะทำให้คุณเปรียบเสมือน คนที่มีความสุข คนที่มีความสวยงาม คนที่มีความหล่อ คนที่มีความสง่างาม ดุจดังคลีโอพัตราค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีพฤษภ หรือว่าราศีมังกรก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร H F D B K R T A I และก็ O ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ